พี่ไม้ ต้องไปแล้วนะ
ไปไหนอะตองนี่มันอะไรกันเนี่ยตองจะไปไหน
ตองต้องไปอยู่กับพี่ปอนอะ ตองตัดสินใจไปแล้วว่าตองจะไปอยู่กับเขา ต่อไปเนี้ย พี่สองคนก็ช่วยกันดูแลบ้านนี้ด้วยนะ ตองฝากพี่ด้วยนะพี่ไม้ งั้นตองไปก่อนนะ
ตองเดี๋ยวก่อนสิ
มายไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก ตอง ถ้าแกก้าวขาออกจากบ้านหลังนี้ แกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
ไม่กลับก็ไม่กลับ
ตองใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งไปฟังพี่น็อตเขา
มายพี่ก็บอกแล้วไงอย่าไปห้ามเขา ตองเขาเลือกทางเดินนี้แล้วก็ปล่อยเขาไป สักวันหนึ่งตองจะต้องเสียใจ
ตองเลือกทางของตองเองตองตัดสินใจเองตองก็จะรับผิดชอบเอง
พี่น็อตพี่ก็พูดให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ตองเองก็โตแล้วตองตัดสินใจเองได้พี่เป็นพี่ก็ควรเคารพการตัดสินใจของน้องไม่ใช่มาดุมาว่าน้องแบบนี้
มายก็ดูตองสิ คนที่ตองไปคบด้วยเนี่ยคนทั้งหมู่บ้านเนี่ยไม่มีใครจนไปกว่าเขาแล้วนะ
เขาจนแล้วทำไมอ่ะตองจะอยู่กับเขาพี่เข้าใจไหม
พี่น็อต ตอง งั้นเอาแบบนี้นะ พี่มีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อยอะ ตองเอาไปด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะพี่ไม้ เงินเนี้ยตองรับไว้ไม่ได้หรอกนะ
ตอง พี่ขอนะ ตองรับไว้เถอะ นะตองนะ แล้วก็ ไปดีมาดีนะตอง
ขอบคุณนะคะพี่ไม้
ไปงั้นพี่ไปส่งนะ
พี่ไม้ ตองเองนะ
ตอง ตองจริงๆด้วยอ่ะนี่ตองเป็นยังไงบ้าง วันนี้พี่น็อตไม่อยู่บ้าน ตองเข้าไปนั่งก่อนนะไป ค่อยๆนะตอง นี่ ตองเป็นยังไงบ้างอะสบายดีใช่ไหม แล้วมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พี่ไมค์ คือ ตองมีเรื่องอยากจะรบกวนพี่หน่อยอะ คือว่า ตองขอยืมเงินพี่สัก30,000ได้ไหม พี่พอจะมีให้ตองไหมอะพี่ไมค์ คือ พี่ปอนสามีของตองอะ ธุรกิจเขาขาดทุนหนักมากเลยนะ แล้วตอนเนี้ย ตองเองก็ใกล้จะคลอดอยู่แล้วอะ เงินที่บ้านเราแทบจะไม่เหลือแล้วอะพี่ไมค์
ได้ได้พี่มีเดี๋ยวพี่ไปหยิบให้นะแต่ว่า ตองนั่งพักก่อนนะแล้วนี่กินข้าวมาหรือยัง จะเอาอะไรไหมเดี๋ยวพี่เอาไปเตรียมให้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไมค์ พอดีตองรีบอะ
ตองทำไมตองถึงรีบมารีบกลับแบบนี้ล่ะยังไม่ทันได้นั่งอยู่คุยกันเลยเราไม่ได้เจอกันมาตั้งเป็นปีแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ไมค์ ตองรีบไปขึ้นรถจริงๆอะ
โอเคโอเคพี่เข้าใจแล้วงั้นนั่งรอพี่แป๊บนึงนะพี่ไปหยิบเงินให้ ตอง ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่200,000ตองเอาไปหมดเลยนะ ตองเก็บเอาไว้ทำคลอดส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะให้แฟนของตองเขาไปเริ่มทำธุรกิจอะไรใหม่ๆแล้วก็ เก็บเอาไว้ซื้อของบำรุงตัวเองด้วยนะตองต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะตองมีเจ้าตัวเล็กแล้ว ต้องคิดถึงลูกด้วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ไมค์ ต้องขอบคุณพี่ไมค์มากเลยนะ ถ้าอย่างนั้น ตองขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีตองรีบ
จ้ะไปพี่ไปส่งนะ ถ้าว่างๆอ่ะ ก็มาเยี่ยมพี่อีกนะ
ฝนหยุดเว้ย
พี่น็อต กลับมาแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เหนื่อยไหม
พี่ไปหาลูกค้ามาทั้งวัน จะไม่เหนื่อยได้ยังไงล่ะ
อืม คือว่า วันนี้ ตองมาหามายที่บ้านด้วยนะคะ
เขากลับมาทำไมอีก
น้องก็กลับมาเยี่ยมสิคะ แต่ว่า น้องกลับมาขอยืมเงินด้วย ตอนนี้น้องท้องแล้ว แล้วก็ใกล้จะคลอดด้วยนะคะ
เรื่องของเขา มายไม่ต้องมาเล่าให้พี่ฟัง พี่ไม่อยากรู้
พี่น็อตนี่เดี๋ยวก่อนสิคะแล้วพี่จะไปไหนเนี่ย
นี่มันเงินนี่ พี่น็อต พี่น็อตใช่ไหมคะ พี่น็อต เดี๋ยวก่อนสิคะพี่น็อต พี่หันหน้ามานี่สิคะ พี่น็อต เดี๋ยวก่อนสิคะพี่น็อต พี่น็อต พี่น็อต ตองขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ตองรู้แล้วนะว่า พี่รักตอง แล้วพี่ก็เป็นห่วงตองมากแค่ไหนอะ ตองขอโทษนะคะพี่น็อต
ไปไหนของเขาเนี่ย เฮ้ย พี่น็อต
ความสุขของน้องอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่พี่หวังดี แต่หน้าที่ของพี่ก็ทำได้แค่คอยช่วยเหลืออยู่ห่างๆ